ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับวันนี้เราจะมาลับมีดกลึงเกลียวนะครับ เป็นใน ลักษณะ มีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเราจะต้องดำเนินการลับ ด้านที่ 1 ก่อนนะครับ ด้านที่ 1 นะครับ ก็มีลักษณะ รับมุมเอียงคมตัดนะครับ 30 องศานะครับ พร้อมทั้งรับ นะครับมุมหลบด้านข้าง 8 องศานะครับ จากนั้นต้องวางมือให้ถูกต้องนะครับ เราจะ ส่ายไปมาด้วยนะครับในการรับ นะครับ เมื่อร้อนก็จุ่มน้ำเช็คนะครับ ตรวจสอบนะครับว่า มุมได้ไหมนะครับ มุม 30 องศาก่อน นะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบ นะจุ่มน้ำเช็ค นะครับด้วยใบวัดมุม นะครับมุม 30 องศา เกลียวสามเหลี่ยม เอา เป็นเกลียว มาตรฐานนะครับที่ ใช้ฝึกหัดช่าง ใหม่นะครับ มัน ใช้กับงานทั่วไปได้เยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นการลับมีดนะเพื่อจะไปกลึงเกลียวนะครับ ซึ่งการลับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าลืมใส่แว่นตาด้วยนะครับ ป้องกันเศษโลหะที่จะกระเด็น นะครับ เราต้องตรวจสอบมุม 30 นะครับองศา ซึ่งเราจะลับ อย่างนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นด้านที่ 2 ด้านที่ 2 นั้น มุมรวมปลายมีดนะครับ ก็จะ อยู่ที่ 60 องศานะครับ ด้านที่ 1 นั้น 30 พอมาด้านที่2เนี่ยก็คือ 30 บวก 30 ก็คือ 60 องศา อันนี้คือมุมรวมของมันนะครับ พร้อมกับเอียงมีดนะครับให้ได้ 8 องศานะครับ อย่างที่เราเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ มุมรวมปลายมีด 60 นะครับ แล้วก็มุมหลบด้านข้าง 8 องศา เรารับ ไปทีเดียวพร้อมกันนะครับ การเชิดหัวขึ้นนั่นก็คือการทำมุมหลบนั่นเองนะครับ ตัวนี้ เราเช็ค ครับด้วยใบวัดมุมเราตั้งไปที่ 60 องศาเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราตั้งไว้ที่ 60 องศาเลย เพื่อที่จะตรวจสอบ นะครับ มุมของมีดกลึงเกลียวตัวนี้นะครับ คือเกลียวสามเหลี่ยมเนี่ย คือ ต้องมีลักษณะสองข้างเนี่ยนะครับต้อง balance กัน ต้องเท่ากันนะครับต้องเท่ากัน ฉะนั้นเมื่อเรารับด้านที่2ด้านที่1อาจจะเพี้ยน นะครับเราก็ต้อง รับด้านที่1กับด้านที่2ไล่ไปก็ได้ครับพร้อมๆกันนะครับ ให้ได้ มุมรวมปลายมีดเนี่ยที่60องศานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลากลึงเกลียวเนี่ยเราต้องตรวจสอบด้วยเกจ หางปลาอีกครั้งนะครับ ตรวจสอบมุมว่า เอียงไหมอะไรไหมนะครับมันต้องปลายมีดนั้นต้อง ได้มุมนะครับ60องศา ค่อนข้างที่จะ เป๊ะเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องตรวจสอบดูให้เพื่อความแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็พยายามรับ ตรงขอบด้านล่างนะครับจะเป็นตัวที่ จะทำให้ไม่เท่ากันเพราะนั้นเราต้องดูทั้งซ้ายและขวาทั้งด้านที่1และด้านที่2นะครับ ซึ่ง มีดกลึงเกลียวเนี่ยนะครับเราจะใช้ในการกลึงเกลียว ในวิชา ถัดไปจากวิชานี้นะครับ วิชานี้เป็นวิชางานลับคมตัด วิชางานเครื่องมือกลเบื้องต้นนะครับเราต้องรับมีดให้เป็นก่อน ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระบวนการ ฝึก รับมีดเป็นมีด กลึงเกลียวนะครับ มีมุมอยู่ที่ ปลายมุมรวมอยู่ที่60องศานะครับ เราจะรับข้างละ30นะครับ ก็จะมีเกจอีกชนิดหนึ่งครับที่จะใช้ วัดมุม นะครับของ มีดกลึงเกลียวสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ ก็นำมาใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้เราใช้ ใบวัดมุมนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้เราได้รับมีด ปาดหน้ามีดปอกมาแล้วนะครับ เราก็นำใบวัดมุมตัวนี้มาใช้กับมีดกลึงเกลียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับมีดกลึงเกลียวนี่นะครับมันค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็นมือใหม่ๆนานๆจะรับไปกลึงสักทีหนึ่งก็ต้อง ไล่มุมนะครับ ค่อยๆไล่มุมไปให้มันได้60องศานะครับ ซึ่งเราจะขึ้นรูปด้วย หินหยาบก่อนนะครับต่อไปเป็นด้านที่3นะครับ เป็นด้านที่ ด้านบนนะครับเป็นด้านที่บนด้านบน เราจะใช้มุมหลบ ด้านบนที่14องศาโดยประมาณนะครับ นะแต่ว่าก่อนที่เราจะรับ ต้องเช็คให้ดีนะต้องเช็คทั้งด้านที่1ด้านที่2ให้ดีก่อนแล้วถึงจะ ขึ้นไปด้านบนได้นะครับ เพราะนั้น ถ้ามุมไม่ได้ ก็กลึงเกลียวสามเหลี่ยมมันก็จะไม่เป็น 60 องศาก็กลายเป็นร่องเกลียวก็จะมีความเอียงร่องเกลียวก็จะมุมไม่ได้นะครับ ก็ทำให้เกิด เป็นอุปสรรคในการที่จะถ้ามีน็อตตัวเมียก็จะใส่ลำบากนะครับ ก็ นะตรวจสอบนะครับให้ได้ 60 องศานะครับ ด้านบนนั้นเราจะวางมือ ต่างจาก นะครับ ต่างจากด้านที่1และด้านที่2นะครับด้านที่3เราจะรับ มุมคายด้านบนเนี่ย14 องศานะครับ เศษก็จะไหลออกมาด้านบนนะครับ การวางมือเราจะใช้กินมุมด้านล่างก่อนนะครับแล้วก็ ไล่ขึ้นไปจะไล่ไปด้านบนเองโดยอัตโนมัตินะครับเราจะกดไปที่ย้ำไปที่ด้านล่างก่อนให้มันกินเพื่อให้ ผิวมันเอียงนะครับ14 องศาโดยประมาณนะครับ ก็อาจจะผิดเพี้ยนได้บ้างครับ14 12 10อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าเสียแล้วเสียเลยตรงนี้มันจะค่อยๆจับต้องวางมือต้องดีหน่อยนะครับ